ก็จะพยายามเต็มที่ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก ก็จะพยายามต่อไปเรื่อยๆให้เป็นป๊อปเปอร์คาร่าที่ดีขึ้น เครียดเหมือนกันแบบว่ามันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วที่แบบว่าหนูจะเป็นคนแบบว่าร้องเพลงหนูก็เห็นคอมเมนต์ว่าแบบร้องเพลงไม่ค่อยอ้าปากอะไรเงี้ยซึ่งแบบร้องเพลงจริงๆหนูก็ไม่ค่อยอ้าปาก <laughs> แล้วแบบยิ่งถ้าแบบ sync อ่ะมันก็ยิ่งแบบแต่ว่าก็นั่นแหละมันก็ต้องปรับแหละก็เข้าใจได้
คือลวดลายของหัวใจ ความลังเลของฉันมันคือกิ กา
กินหมูทะอร่อยไหม อร่อยมาก ไม่ใช่สปอนค่ะ ก็เดี๋ยวก็ปล่อย ทุกคนก็รอดูนะว่ามันคืออะไร กินของอร่อยเยอะไหม กินเยอะมาก กินเยอะมากๆมากๆมากๆ <laughs> ไปกับใครบ้างไปกินกับคาร่าฮะ อ๋อ อยากให้คาร่าเปลี่ยนชุดทุกเวที ก็คือพวกเราก็เสนอไปแล้วค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ MV ยังไม่ออกใช่ไหม ก็เลยอยากให้แบบว่าคนแบบว่า regis เราด้วยแก๊งชุดขาวไปก่อน จะได้แบบว่าเป็นภาพจำว่าแบบนี่คือคาร่านะ อะไรอย่างนี้ แต่ส่วนงานอื่นๆก็เราก็เสนอไปแล้วค่ะ ว่าอยากจะแบบให้มีแบบชุดที่หลากหลาย ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ขอบคุณที่ช่วยกันปรับเปลี่ยนเนื้อเพลง ก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณหรืออะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นผลงานของเราใช่ไหม เราก็อยากจะทำมันออกมาให้เป็นแบบที่เราคิดอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าเราแบบชอบเวอร์ชัน demo กันมาก แล้วก็แบบทั้งแบบเนื้อหา แล้วก็แบบท่อนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะมีเค้าโครงมาจาก demo แต่ว่าเราก็แบบมานั่ง brainstorm กันว่าแบบ เอ้ย เราจะเป็นคำว่าอะไรดี ตอนแรกก็มีหลายคำนะ มีแบบ boy you a miracle ไหม หรือว่า oh is a miracle ไหม อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอยากให้มันแบบแทนได้หลายเพศ ถ้าแบบเป็น boy มันก็จะแบบผู้ชายใช่ไหม ก็แบบอยากให้มันแบบกลางๆไว้ ก็เลยเป็น baby baby you a miracle เพลงที่2ช่วงไหนล่ะคะ ก็จริงๆก็อยากให้มันอยู่ในช่วงแบบ festive festive นะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทันหรือเปล่า เพลง cover ไปเล่นสดนะคะ ก็เอาจริงมันก็เขาเรียกอะไร มันก็ค่อนข้างเป็นช่วงที่แบบช่วงแรกๆมากๆ ก็ยังต้องมีแบบว่าเรื่องลิขสิทธิ์หรือเอ่ยใดที่ต้องคุยกันเยอะแยะมากมาย ขอคอร์ดหน่อยเหรอ เอ๊ะ ไม่แน่ใจเลยว่าทำได้หรือเปล่า เพราะว่ามันแบบว่าจะทำอะไรก็ต้องแบบขอเกาหลีก่อน แต่จริงๆแค่คอร์ดไม่น่าเป็นไรมั้งเลย <laughs> ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามีช่องคาร่าเองแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นช่องแบบว่า Independent นะคะ เรานั่งได้ดู reaction ช่อง YouTube ต่างๆว่าเธอหวานมาก ใช่ หนูก็งงมากว่าแล้วปกติหนูไม่หวานเหรอ <laughs> แต่อาจจะเป็นแบบภาพลักษณ์ที่แบบว่าคนไม่ค่อยเห็นกัน ไม่จริงๆก็คือไม่ค่อยเห็นหนูกันมากกว่า <laughs> หนูไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นสายแบบว่านะ เป็นสายไวรัลทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหนู <laughs> ใช่ แต่ก็หวังว่าจะถูกค้นพบมากขึ้นนะคะ ก็จะพยายามเต็มที่ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกก็จะพยายามต่อไปเรื่อยๆให้เป็นป๊อปเปอร์คาร่าที่ดีขึ้นในทุกๆ stage นะคะ คือทุกคนเขาเรียกอะไรอะหนูค่อนข้าง เครียดเหมือนกันแบบว่า มันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วที่แบบว่าหนูจะเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยใหญ่อะแบบนึกออกปะ ไม่ค่อยแบบ react ใหญ่อะไรเงี้ยหรือว่าแบบแม้กระทั่งแบบร้องเพลงหนูก็เห็นคอมเมนต์ว่าแบบร้องเพลงไม่ค่อยอ้าปากอะไรเงี้ยซึ่งแบบร้องเพลงจริงๆหนูก็ไม่ค่อยอ้าปาก <laughs> แล้วแบบยิ่งถ้าแบบ sync อ่ะมันก็ยิ่งแบบ แต่ว่าก็นั่นแหละมันก็ต้องปรับแหละก็เข้าใจได้ก็จะพยายามเป็นป๊อปเปอร์คาร่าที่เก่งขึ้นนะคะบางทีแบบมันมีหลายอย่างต้องกังวลเกินไปก็อาจจะเป็นเพราะเราเอง เลยอาจจะแบบนะ แต่ก็จะฝึกร้องหน้ากระจกบ่อยๆค่ะ <laughs> น้องเป็นคนเรียบร้อย ใช่ไหมล่ะทุกคนก็รู้เรียบร้อยไหมคะเล่นใหญ่ไฟกระพริบใช่คือเรากลัวว่าเราจะไม่เคยใหญ่ใช่ป่ะแล้วถ้าใหญ่เราจะ uncontrol แบบเราจะ control ไม่ได้แล้วเราจะแบบหาทำอะไร <laughs> ก็ ต้องฝึกใช่แล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไป พูดไม่จบตอนนี้เรามีช่องคาร่านะคะ QRRA นะคะไป subscribe กันได้ก็คิดว่าจะปล่อย YouTube ในปล่อย MV ในช่องนี้ตอนนี้ก็มีปล่อย Dance Performance ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรเป็น first performance ของเรา ในคอน Original ไปแล้วก็ไปดูกันได้นะคะแล้วก็ Dance Performance ของเรานะคะที่ปล่อยในช่อง Independent นะคะก็กำลังจะ200,000แล้วทุกคนตอนนี้193457แล้วทุกคนคาร่าลง stream เมื่อไหร่ อันนี้เขาประกาศใน IG แล้วปะถ้าประกาศแล้วก็พูดได้ว่าลงพร้อม MV ค่ะคือมันมีเหตุผลนะทุกคนคือเหมือนแบบว่า เราแบบ learn from mistake <laughs> แต่คือก็เข้าใจว่าทุกคนแบบอยากอาจจะอยากหนูก็เริ่มแล้วหนูก็เริ่มอยากให้ปล่อยลงสตรีมมิ่งแหละแต่ว่าก็นั่นแหละ รอพร้อมกันกับ MV นะคะก็ทุกคน รบกวนช่วยรอกันด้วยนะคะตอนนี้ก็ กำลังทยอยปล่อย MV React ออกมา ทุกคนต้องคอยติดตามว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นใครออกมา React นะจ๊ะมี React ผู้จัดการวงม่วงทำไมเราถึงไม่นึกถึงเขา <laughs> ได้ วันไหนเขาจะว่าง ทำไมอ่ะเพราะว่าพี่เชอยุ่งช่วงนั้นได้เดี๋ยวจะเสนอไปขอบคุณที่ทำรูปคู่พี่ป๊อปเปอร์บังคีกับน้องเวอร์คาร่า <laughs> ใช่ค่ะมันก็ตลกดีเหมือนกันคือทุกคนจริงๆอ่ะหนูตั้งใจเลยแบบหนูถ่ายกับแบบพื้นหลังขาวเป็นแบบพี่ป๊อปเปอร์ก่อนพี่ป๊อปเปอร์เบงเคก่อนเสร็จปุ๊บหนูกะว่าแบบน้องป๊อปเปอร์คาร่าแต่งตัวเสร็จจะมาถ่ายฉากหลังขาวมันจะได้เนียนๆไฟแบบอันเดียวกันสรุป ลืมแล้วก็แบบต้องรีบเปลี่ยนชุดด้วย <laughs> ก็เลยสรุปว่าได้ไปเอารูปอีกที่หนึ่งซึ่งแบบใส่แฟลชใช้แฟลชถ่ายแบบแสงมันก็เลยไม่เท่ากัน ก็เลยเซ็งอยู่นิดนึง แต่ว่าก็ได้อยู่เนาะหนูก็พยายามปรับแสงให้มันแบบพอจะเข้ากันไม่งั้นแบบมันจะไม่เนียนเกินไป เราอยากเป็นแบบมนุษย์ตากระสลองซ้อมปีชุดคาร่าต่อมากี่ชุด รอวันที่ 8 นะคะ เฮ้ย มันยังไงล่ะสิฮือ <laughs> Baby you are miracle เธอทำฉันเขินเธอรู้ตัวบ้างไหม เหมือนใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you are miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิด เธอช่วยเก็บให้มิดด้วยนะเธอ อ่ะ และอีกท่อนหนึ่งก็คือ It's all about me oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนั้นมี oh miracle ก็เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์ เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้ เออ ไม่ยุบนิดเดียว นิดเดียว <laughs> ไม่ยาก ทุกคนถ้าทำอะไรไม่ได้ก็มี oh miracle ก็ได้ <laughs> ทุกคนทำได้ เพราะว่าแบบเอาไปให้ใครดูคือทุกคนจะแบบจำท่านี้ได้เป็นท่าแรกเหมือนเป็นท่าแบบเป็นท่า signature ของเรา เพราะฉะนั้นทุกคนทำได้ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกหนูลงนำไปก่อน ทุกคนค่อยเต้นตามโอเคไหมเลือกชื่อแฟนคลับคาร่ายังเลยอยากแบบว่าใช้เวลาก่อนค่ะ แบบว่าให้เราแบบว่าเจอชื่อที่ใช่จริง ๆ ก่อน ยังไม่รีบครับ งานจ้างคาร่ามี rate แล้วหรือยังหนูคิดว่าน่าจะมี rate แล้วแต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน ส่วนร้านงานพูดอะไร งานร้านกลางคืนไม่แน่ใจ เพราะว่ายังมีน้องๆที่แบบว่ายังเด็กกันอยู่ ถ้าสนใจก็ลองทักมาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้มีแค่เพลงเดียวนะ <laughs> เราก็อยากจะโชว์หลาย ๆ เพลงเหมือนกัน เต้นเพลงไลลาไวร่าก็นะคะ <laughs> แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูก็อาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะ <laughs> หมายถึงว่ามันเป็นสไตล์ที่แบบว่าเท่มากอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวทำไม่ถึงเหมือนกันนะทุกคน ถ้าแบบจะให้มาเต้นจริง ๆ รับงานทั่วราชอาณาจักรใช่ค่ะเอาจริงๆตอนนี้ก็แบบเริ่มเห็นแบบว่าตารางขึ้นมาบ้างแล้ว ก็ขอให้ปังๆนะคะร่าสู้ๆ ใครเป็นคนรับงานก็สามารถติดตามได้ที่ bio IG ของพวกเราทุกคนเลยนะคะคาเมราตอนใหม่เหรอ ตอนใหม่รู้สึกว่าจะถ่ายไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะโฟกัสกับการปล่อยคอนเทนต์เพื่อรอ MV ก่อนนะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.